นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันพุธแรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน เจ็ด ปีเถาะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ดีนะครับ เหมาะแก่การมงคลเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนซ์เงิน สีอับโชคของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังโป่งขามพระพิฆเนศเจ้าแม่กวนอิมนะครับเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือจอจานชอชิงยอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันคือใบไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝา พอพานฝอฟันพอสมเภาและหมอม้าเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือรอลิงและวอแหวนเลขมงคลวันนี้เลขเก้าเลขแปดและเลขสอง Mindset วันนี้เสียงธรรมกล่าวไว้ว่าหากบริษัทขาดเราไป บริษัทก็หาคนอื่นมาแทนเรา แต่ถ้าครอบครัวขาดเราไม่อาจมีใคร มาทดแทน ครอบครัวเราได้ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ